ค้างไว้นะคะ
มองยิ้มค้าง
แนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะ
ค่ะดิฉันจิตาภาบุญพ่วน หรือว่าสมศรีสองพันนะคะ อยู่จังหวัดตรัง
ค่ะ วันนี้มา TAEVIKA แฟชั่นโชว์เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ทางครอบครัวของ TAEVIKA ได้เรียนเชิญมาเดินแบบกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานโชว์เครื่องประดับอลังการมากค่ะ
ครับ รับไปกี่เซตครับพี่สมศรีครับวันนี้
ก็เดี๋ยวดูดูอยู่นะคะ
ได้เลยค่ะ
ยังดูอยู่
อ่ะเราอยากให้ขอบคุณ
ค่ะ
TAEVIKA ที่จัดงานแฟชั่นโชว์วันนี้ดีๆนิดนึง
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ TAEVIKA นะคะ ที่จัดงานดีๆเกิดขึ้นมานะวันนี้ได้เจอเพื่อนๆเซเลบริตี้หลายๆท่านมาแบบสวยงามทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็เครื่องประดับสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ อัปเดตอ่างานแฟชั่นโชว์ของททบห้าเป็นงานอ่าแฟชั่นโชว์ประมาณไหนครับพี่สมศรีครับ
ก็เป็นงานแฟชั่นโชว์จะออกอากาศวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ
ได้เลยครับพี่สม
ค่ะเป็นงานการกุศลค่ะ
ค่ะ ฝาก Facebook ช่องทางการติดตามผลงาน
ฝากเฟซบุ๊กของสมศรีสองพันล้านได้นะคะ ติดตามได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะหนึ่งสองสามยิ้มนะคะ ค้างไว้นะคะ
มองยิ้มค้างไว้นะคะ สวยงามมากค่ะ And makes every piece of jewelry stand out and be unique.
ครับวิดีโอครับ ครับผม